ตอนนี้คุณแม่ต้องทบทวนเรื่องนี้มาก เขาบอกว่าคนที่เริ่มทบทวนเรื่องนี้จะแข็งแรงนะ จะไม่ตายทั้งเป็น คนที่ไม่ตายทั้งเป็นมันจะสงบเย็นเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นอยู่นานอยู่สั้นสงบเย็นเป็นประโยชน์ การทบทวนหรือว่าตรวจสอบตัวเองต้องทำทุกวันนะลูก จะเป็นนักบวชไม่นักบวชลองทำดูนะคะ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เป็นบาลีพระพุทธภาษิตที่แสดงเอาไว้ให้พวกเราได้สอบทานตัวเองนะคะ ข้อสอบทาน10อย่าง เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาเนืองๆ10อย่างนั้นอะไรบ้างเล่า ถ้าเป็นนักบวชอย่างคุณแม่นะ ก็ต้องบอกว่านักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้เรามีเพศที่ต่างจากคฤหัสถ์ เราต่างจากคฤหัสถ์ อาการกิริยาใดๆของนักบวชหรือของผู้รักษาพรหมจรรย์ ต้องทำด้วยอาการกิริยานั้นๆ เช่น ก็อันนี้คุณแม่พูดเป็นภาพเลยนะ คือต้องมีความสำรวมในความคิด อันนี้ไปที่เรื่องความคิด คิดละโมบต้องสำรวม ต้องมีหิริมีโอตตัปปะ อย่าโลภ อย่าสอนแบบให้คนไปโลภ อันนี้กรรมหนักมาก เพราะว่าเราหลอกเขาเพื่อผลประโยชน์ของเรา นี่ไม่ควรทำ ต้องทบทวนว่าเฮ้ยคุณมีชีวิตที่สงบเย็นน่ะ คุณต้องทำให้คนอื่น ไม่หลงสิ ถ้าคุณไม่หลงได้คนอื่นก็ไม่หลงได้ ถ้าคุณหลงได้คนอื่นก็หลงน่ะ เพราะฉะนั้นทบทวนเลยว่าเรามีชีวิตที่ออกจากการเผลอเพลินในราคะโทสะโมหะ เราต้องทำกิริยาใดๆนะคะ เราต้องพิจารณาเนืองๆว่าเราเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น เราเป็นผู้ที่เดินออกไปขอ คุณแม่เนี่ยมีหุบเขาโพธิสัตว์ คนนู้นก็ถวายนี่ คนนี้ก็ถวายนั่น น่ารักที่สุดเลย คุณแม่ต้องทำให้อานิสงส์เกิดขึ้นกับผู้ที่ให้ เพราะเราเป็นผู้ขอ เราจึงต้องรู้จักสันโดษในอกุศล แล้วสันโดษในราคะโทสะโมหะเมื่อไหร่ อานิสงส์ใหญ่ของผู้ที่ถวายทานก็เกิดขึ้น เหมือนเราให้คนอื่นละความตระหนี่เพื่อที่จะให้เรามีอัตตาอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ เราให้คนอื่นละความตระหนี่เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งที่มี เพื่อให้เราเป็นบุคคลที่ควรกับการรับ คือเนื้อนาบุญ เมื่อเรารับเราต้องสำรวจตัวเองว่าเราเป็นเนื้อนาบุญที่ดีหรือเปล่า เราส่งสิ่งนี้ไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือเพื่อละราคะโทสะโมหะหรือเปล่า อันนี้เป็นเชิงที่เราต้องตรวจสอบตัวเอง อันนี้อย่างคุณแม่เนี่ย คุณแม่จะไม่มารับมาเพื่ออยู่ในนรกเลยนะ มันไม่มีปัญญานะคะ ทีนี้นักบวชคนพิจารณาเนืองๆว่าอาการวาจาทางกายทางวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ยังมีอยู่ คือการบรรลุธรรมไง ใช้ชีวิตอย่างไม่โลภ ไม่หลง ไม่โกรธเพื่อการบรรลุธรรมยังมีอยู่ รดน้ำต้นไม้เมื่อวานนี้จากเมื่อคืนนี้ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มครึ่งอะนะ เป็นการวิเวกที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ 4 เราควรพิจารณาเนืองๆว่าตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ให้สอบทานตัวเองว่าเรามีศีลไม่ใช่ต้องแบกศีลไว้อวดคนอื่นว่าฉันถือศีล8ฉันไม่กินข้าวเย็นฉันดีกว่าคนอื่นไม่ใช่ เรื่องกินข้าวเย็นไม่กินข้าวเย็นมันไม่ได้อยู่ที่ ศีลมันอยู่ที่การพิจารณาว่าเราเบียดเบียนหรือเราไม่เบียดเบียน วันนี้น้ำหนักคุณแม่ลดลงสัก1 กิโล แต่คุณแม่เบาขึ้นอันเนี้ยคุณแม่ก็จะเริ่มปรับธาตุอาหารของคุณแม่แล้วเพราะว่ามันเบาพอเบาก็เพราะมันก็ไม่ต้องทำงานหนักนะคะมีศีลดูว่าตัวเองเนี่ย มีความโลภความโกรธความหลงหรือไม่นะคะ นักบวชควรพิจารณาเนืองๆว่ามีผู้รู้มีผู้ที่รู้เนี่ยใคร่ครวญนะคะแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ คือมีผู้ที่รู้อ่ะแล้วรักเราอ่ะ แล้วก็เตือนเรา คือเวลาที่ใครเตือนเราคนนั้นรักเราทั้งนั้นแหละลูก แล้วเขามีศีลที่จะเตือนเราเพื่อให้เราหยุดเนี่ย เราพร้อมที่จะรับฟัง การเตือนนั้นหรือไม่เห็นไหม คุณแม่ก็ยอมรับฟังการเตือนของผู้ที่มีศีลที่จะเตือนคุณแม่นะอันนี้เป็นต้นนะคะ เราเตือนตัวเองได้ เราติเตียนตัวเองได้โดยศีลเราให้ผู้ที่ใคร่ควรผู้รู้ทั้งหลายที่ติเตียนเราได้ เราควรพิจารณาเนืองๆว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ยืนรดน้ำต้นไม้เนี่ย มันให้ความชัดเจนมากว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องไป เมื่อวานนี้ก็มีคน ที่พาคุณแม่ไปดูแหล่งน้ำแล้วคุณแม่ก็เข้าไปในสถานที่หนึ่ง เขาก็ยังมีชีวิตอยู่แต่สภาพมันเหมือน คือมันดูล้างลาผู้คนอ่ะ มันแสดงเห็นความจากพราก แล้วเราก็รู้เลยว่าตอนที่คนที่สร้างยังมีชีวิตอยู่มันก็คงจะงดงามไปตามความดำริของผู้นั้นพอมันเศรษฐกิจไม่ดีภาวะการฝืดเคืองสิ่งเหล่านั้นมันพึ่งตัวเองไม่ได้ มันดูล้างไปเลยค่ะมันเห็นเลยค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องทวนอยู่ว่าเราต้องเจอการพลัดพรากไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ 7เราควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรม เป็นของของตนนะคะเป็นผู้รับผล เราแสดงกรรมใดเราได้รับผลมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมดีหรือทำกรรมชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลกรรมนั้น เรามีปัจจุบันขณะที่มีปัจจุบันกรรมตรงผัสสะให้เป็นกุศลไว้พอรู้ลมหายใจ มีสติในขณะที่หายใจพิจารณาการกระทบเนี่ยเป็นปัจจุบันกรรมแล้วไม่เผลอเพลินกับความรู้สึก เมื่อใดที่มีลมหายใจแห่งสติรู้ทันผัสสะไม่เพลินในเวทนาตัณหามีไม่ได้อันเนี้ยคือทั้งหมดที่พูดไปถึงข้อที่หนึ่งเลยเราต้องฝึกอย่างนั้นเลยนะคะ ทีนี้เราควรพิจารณาเนืองๆว่าวันคืนร่วงไปร่วงไปบัดเนี้ยเราทำอะไรอยู่ เราสงบเย็นหรือยังเราละหรือยังเราสละทิ้งเราปล่อยเราวางเราสลัดคืนความยึดมั่นถือมั่นหรือยัง และเราควรพิจารณาเนืองๆว่าเรา ยินดียิ่ง ในเรือนว่างหรือไม่คือที่ที่มันไม่คลุกคลี เรือนว่างก็เช่นใต้ต้นไม้นะมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องอยู่กับความเคยชินที่มันมักง่าย อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถึงกับต้องไปสร้างเรือนว่างอีกหลังนะเอาห้องว่างๆของเรานั่นแหละเรือนว่างคือใจของเรา ว่างๆจากความยึดมั่นถือมั่นนะคะเราได้ทำแล้วหรือยังและสุดท้ายเราควรพิจารณาเนืองๆว่าปัญญาเครื่องรู้เห็นพิเศษที่สามารถจะทำความเป็นอริยะอันยิ่งกว่ามนุษย์ ที่เราได้บรรลุแล้วมีอยู่หรือไม่ซึ่ง จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาที่ถูกเพื่อนพรหมจรรย์ ด้วยกันถามในภายหลัง เวลานักบวชเขาเจอกันเนี่ยเขาจะถามว่า บวชมากี่พรรษาแล้วมีข้อธรรมอะไรที่จะมาสนทนากันอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่เก้อเขินเลยค่ะ เราก็มีธรรมเป็นแม่มีแม่เป็นธรรมนะคะมีข้อปฏิบัติของเราเนี่ยค่ะที่สามารถทำให้เราบรรลุนะคะ คือปัญญามันมีไว้เพื่อการบรรลุธรรมคือบรรลุความทุกข์อะทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น ทั้ง10ข้อนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่นักบวชหรือไม่นักบวชก็ควรจะพิจารณาอันนี้คุณแม่ก็ให้กำลังใจเลยว่าขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์วันนี้พูดเรื่องการ สอบทานตัวเองนะคะได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือน การเตือนตัวเองมีศีลเตือนตัวเองได้ไหมให้คนที่มีศีลมีธรรมตักเตือนได้ไหมเห็นว่ากรรมเป็นสิ่งที่มันต้องได้รับผลแน่นอนไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วเราต้องบอกว่าเรามีธรรมที่เป็นปัญญาของเราที่จะทำให้เกิดการ แตกฉาน ปัญญามันจะทำให้เราแตกฉานในธรรมนะคะ เกิดการแลกเปลี่ยนได้หรือไม่ เรามาเพื่อจากพรากทั้งนั้นนะคะ เราตรวจสอบตัวเองอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยวันเดือนขึ้นไปมันเร็วมากเลย มันเร็วจริงๆ